เขียนวันที่แล้วเขียนข้อไว้10ข้อวันนี้อีก10ข้อเหมือนกัน วุฒิพงศ์เวลาพี่วุฒิพงศ์ประเมินไปแล้วเนี่ยได้น้อยวุฒิพงศ์กลับไปดูหนังสือไหม ต้องกลับไปนะกลับไปดูหนังสือ10ข้อค่ะ เห็นไหมวันนี้วันที่2แล้วพรุ่งนี้ก็วันที่3ได้เห็นไหม ไวมาก เขียนวันที่นะคะเราเขียนข้อไว้10ข้อ วันนี้คุณครูจะไม่อ่านเลย ให้นักเรียนอ่านเอง ทั้งโจทย์และคำตอบได้หรือไม่คะ เป็นการฝึกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาสอบจริงนักเรียนต้องอ่านเอง คุณครูจะไปช้าๆเพื่อให้นักเรียนได้อ่าน ทั้งโจทย์และคำตอบอ่านเองเพราะเดี๋ยวเวลาสอบนักเรียนต้องอ่านเอง พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะ มาเลยค่ะ อ่านในใจนะคะ ลักษณาลียิ้มเลย ยากไหมธนาลี อ้าวไม่ยากค่ะ ไม่ยากแต่ต้องดูให้ดีนะคะ ปลายทางด้วยนะคะวันนี้ให้อ่านเองคุณครูไม่อ่าน ให้อ่านเองนะคะ ทั้งโจทย์และคำตอบ เพราะเดี๋ยวเวลาสอบจริงนักเรียนต้องอ่านเอง ข้อละ2 นาที ตอบหรือยังคะ ตอบแล้วเป้าไปข้อที่2นะคะ ลักษิตาตอบแล้ว เห็นไหมไวมากเลย อ่านโจทย์ให้ดีเขาถามว่าอะไร ไม่ต้องถามเพื่อนนะคะ ไปข้อ3ได้ยังคะ ไปข้อ3ได้ยังคะ ใครเห็นขนมปังแล้วหิวข้าวบ้าง ได้ <laughs> นะ รักษิตาตอบก่อนใครเพื่อนเลย ดูให้ดีนะคะ มา ดูให้ดีนะลูกนะ ศิวกรตอบหรือยังครับ อย่านั่งใจลอยสิลูกนั่งใจลอยจังเลยวันนี้ อีกคนนั่งง่วงแต่เช้าอีกคนนั่งใจลอย อย่าใจลอยสิลูก อย่าใจลอย ได้คำตอบยังครับ ได้ไปข้อ4ได้ยัง ข้อละ2 นาที ใครทำเสียงอะไรกรอบกรอบแกบแกบอะลูก ฟูฟ้าหรือเปล่าครับ อย่าทำเสียงอย่างนั้นไม่เอา รบกวนสมาธิเพื่อนคุณครูด้วยต่อไปข้อ4นะคะ ธนาลีบอกง่ายเลยข้อนี้ ดูให้ดีนะคะบาทคำไหน เรียนแล้ว เดี๋ยวข้อ5ยิ่งง่ายใหญ่เลยข้อ5นี่นะ ถ้าตอบผิดข้อ5เนี่ยวันนี้กลางวัน ลงโทษตัวเองทานข้าวน้อยๆกันแล้วกันเนาะ นะคะ พอเดี๋ยวเห็นโจทย์ข้อ5นี่ยิ้มเลยนะ ง่ายข้อ4อีก เอาไปได้หรือยังล่ะ ไปได้นะข้อ5ง่ายจริงๆ นะง่ายก็ตอบให้ถูกนะ ง่ายจะตอบผิดกันแล้วกันเอาบอกว่าง่ายนะ สุดยอด ก็เหมือนเพลงชาตินักเรียนร้องอยู่ทุกวันน่ะ <laughs> เห็นไหมก็ถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนนะข้อนี้ก็อยู่ใกล้ตัวนักเรียนนั่นแหละ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ ใกล้มากเลย เอาไปข้อ6ไปข้อ6ได้ยัง เอาข้อนี้มันง่ายเอาข้อ6ข้อ6ยิ่งง่ายใหญ่เลยแล้วข้อ6ข้อ6ยิ่งง่ายใหญ่เลยจริงๆยิ่งง่ายใหญ่เลย <laughs> ครูบอกเลยนะครูไม่ต้องอ่านโจทย์ไง ตอบยังศิวกรข้อนี้ศิวกรยิ้มเลยศิวกรยิ้ม ไปข้อ7ได้ยัง ไปได้ยังคะ ได้แล้วนะคะ ข้อ7ยากนิดหนึ่ง แต่อาจจะไม่ยากก็ได้เนาะ คิดแล้วตอบเองไม่ต้องถามกัน คิดแล้วตอบเอง พูดไปเดี๋ยวเพื่อนรู้หมด เหมือนแทนจันนะแทนจันบอกคุ้นๆอยู่นะไอ้คำเนี้ยคุ้นๆ <laughs> ศิวกรตอบแล้วเหรอครับตอบแล้วโอ้โหเก่งนะเก่ง ไปข้อ8ได้ยัง ได้แล้วนะคะ ผ่านนะก็มียากบ้างง่ายบ้าง ง่ายหมดเดี๋ยวก็เต็มหมดนี่เกรด4หมดเลยอย่างเงี้ย <laughs> ต่อไปข้อ8นะ ข้อ8ก็ไม่ยากค่ะลูก ไปได้ยัง ไปนะเอาข้อ9ข้อ9นักเรียนดูให้ดีนะ พิจารณาให้ดีนะข้อ9ดูให้ดีนะคะดูให้ดี เธอบอกง่ายตอบไปเลยค่ะคนนี้ก็ไม่ง่ายยังมีคิดให้ดีนะคะ คุณครูบอกแล้วดูให้ดี อย่าจะพลาดเหมือนกับคุณครูเนี่ย <laughs> ตอบยังศิวกร นิธิ ตอบยังครับ ยังฮะ <laughs> ยัง สอนสวรรค์ตอบยัง ตอบแล้วค่ะคนสวย ตอบแล้วเห็นไหมนิธิได้ยัง ดูให้ดี ครูบอกแล้วดูให้ดีๆ เหมือนกลุ่มเก่งเนี่ยเขาบอกเห็นอ๋อ อ๋อเลย อ๋ออย่าผิดนะ เอาข้อสุดท้าย เดี๋ยวเราจะได้เฉลยกัน5 นาทีสุดท้าย ข้อ10ไม่ยากค่ะ ไม่ยากจริงๆ อ่านโจทย์ให้ดีนะคะโจทย์ก็ถามว่าอะไร อ่านโจทย์คำถามให้ดีว่าเขาถามว่าอะไร ดูให้ดีว่าเขาถามว่าอะไร อ้าวเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน จะได้รู้ไงว่าตัวเอง ตอบได้ถูกกี่ข้อ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันตรวจเปลี่ยนกันตรวจ พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมนะคะเปลี่ยนกันตรวจลูก
โอ้ต้อนรับวาเลนไทน์
ต้อนรับวันวาเลนไทน์แหมต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ ข้ออะไรมีตัวสะกดมาตราแม่กกมากที่สุด มีเมฆหมอกมาก ข้อ2ข้อใดมีตัวสะกดมาตราเดียวคำว่าสม
วอแว
นะ ต่อไปข้อ3ข้อใดมีตัวสะกดต่างจากพวก
อัมพร
เห็นไหมเก่งมากแสดงว่ายาก ต่อไปข้อ4น้องเล็กใส่ บาตรเนื่องในวันเกิด ข้อ นะคะ ข้อ 5น้องนิดเกิดเดือนกุมภา เนี่ยเขียนอยู่ทุกวันนี่แหละนะเขียนอยู่ทุกวัน <laughs> นะคะ ข้อ 6ข้อ 6สัปดาห์นี้ฉันไม่อยู่ งองู <laughs> ต่อไปข้อ 7เอามีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นข้อ 7ข้อนี้มีใครผิดไหม ไม่มีเนาะอยู่ใกล้ตัวนักเรียนแหละนะต่อไปข้อ 7มีลุ้นมีลุ้นข้อ 7พระราช ปฏิสันถานหมายความว่าแทนจาน เก่งมาก เห็นไหมเยี่ยมมากเลยนะโอ้โหเยี่ยมมากนะคะ ต่อไปข้อ เห็นไหมใครถูกข้อนี้3 คน ทางนู้นไม่ถูกเลย <laughs> ไม่ถูกเลยลูกไม่ถูกเลยอ้าวต่อไปข้อ 8นะยังตอบถูกเนี่ยคุ้นๆเนี่ยคุ้นๆนะคุ้นๆคุ้นๆเพราะนักเรียนต้องหัดดูอะไร ดูข่าว หัดดูข่าวความรู้รอบตัว เราต้องมีนะคะไม่ใช่ดูอะไรในแต่บทเรียนถูกไหมความรู้รอบตัวเราต้องมีด้วย ข้อ 8ง่ายมากเลย ต่อไปข้อ 9
งองู งองู
ฮะ
งองู
ทำไมเป็นงองูล่ะ
ประสูติหมายความว่าเกิด
ฮะ ที่อะไร
ชนหมายความว่าตาย มรณภาพหมายความว่าตายสวรรคตหมายความว่าตาย
ก็แปลว่าอะไร อ๋ออีก3คำแปลว่าตายหมดเลยส่วนคำสุดท้ายที่เรียนตอบประสูติแปลว่า เก่งมากเห็นไหมคะ ต้องดูด้วยต้องดูนะคะ ใครถูกข้อนี้ ถูกหมดไหม เห็นไหมนักเรียนต้องคิดตามนะคะเอามือลงต้องคิดตามสกาวรัฐไม่ถูกเหรอลูก
ในหนังสือวิชาสังคมก็จะมีตอบสวรรคต
เห็นไหมเห็นไหมสกาวรัฐ คุณครูบอกแล้วคิดให้ดีๆเพราะอีสามคำแปลว่าอะไรลูกตายหมดเลยสิ้นพระชนก็ตายมรณภาพสวรรคต
ครูค่ะอ่านว่าสวรรคตหรือสวรรคตคะ
สวรรคต
อ้าวเขาไปอ่านว่าสวรรคตอะก็นั่นน่ะก็อ่านว่าสวรรคตไม่มี
มันรอหันนะลูก
อ่านว่านอ
ใช่ ต่อไปค่ะข้อสุดท้าย
โอ้ยคอควาย
ข้ออะไรคะ ข้ออะไร ไม้ยมก ใคร10เต็ม โอ้แม้คนเดียว อ้าว ปรบมือให้แทนจันหน่อยนะคะนี่คนเก่งได้10เต็มนะ9เก่งมาก8 7 1คน6 5คนสวยคนสวยคนสวยไม่เป็นไรลูกเอาไว้แก้ตัวตอนไหนคะลูกคนสวย แก้ตัว ตอนสอบนะเอาไว้แก้ตัวตอนสอบนักเรียนก็ทำไมคะกลับบ้านไปทบทวนดูหนังสือให้มากกว่าเดิมนะคะคุณครูฝากไว้นะคะแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้มากในเดือนนี้ พักกลางวันหนู ขอร้องว่าอย่าเล่นไปไหนลูกเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือทบทวนนะเด็กดีเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนหมดความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู